สวัสดีค่ะอาจารย์เอ่อเรามักจะได้ยินว่าห้องพื้นห้องครัวค่ะ
ครับ ครับ
ควรจะต่ำกว่าพื้นบ้าน มันจริงไหมคะ
ครับ
แล้วมันมีความหมายว่ายังไงบ้างอะคะ
ครับเรื่องห้องครัวที่ต่ำกับพื้นบ้านเนี่ย
ค่ะ
มันเกี่ยวกับการใช้สอย
ค่ะ
เพราะบ้านที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ต้องเกี่ยวกับทุกอย่างในเรื่องชีวิตประจำวันและเรื่องของธรรมชาติ เพราะถ้าห้องครัวอยู่ระดับเดียวกับพื้นบ้านหรือสูงฝ่า
ค่ะ
ครับ เวลาเราทำอะไร มันก็มีน้ำมีเครื่องอะไรที่สกปรก มันก็จะไหลเข้าบ้าน
อืม
เพราะงั้นจึงจำเป็นต้องต่ำ
ค่ะ
เพราะต่ำมันจะสกปรกจะมีน้ำยังไง มันก็อยู่ในห้องครัวเนี่ย มันไม่เข้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ความหมายก็อยู่ที่ตรงนี้ แต่ไม่ได้อยู่ที่ว่าดีหรือไม่ดี
อ๋อ
เช่นเดียวกับห้องส้วม
อืม ค่ะ
ห้องส้วมก็เหมือนกัน
ค่ะ
ต้องต่ำกว่าพื้นบ้าน
ค่ะ
ความหมายของต่ำกว่าพื้นบ้านก็คือ เอ่อ ห้องครัวมีน้ำอะไร มีสกปรกอะไร จะไม่ไหลออก
เข้ามา
ข้างนอกมา มาเปื้อน
ที่บ้านเรา
ตัวตัวบ้าน
อ๋อค่ะ
ครับ ตัวนี้คือเกี่ยวกับความหมายของการใช้สอย
อืมแล้วถ้าต่ำควรจะต่ำกว่าเอ่อลงไปสักเท่าไหร่คะ
ครับ คือต่ำเท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องขอให้ต่ำแต่อย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต่ำสักห้าเซนก็น่าจะ น่าจะ น่าจะปลอดภัยแต่สองเซนเนี่ยมันไม่ค่อยปลอดภัย
อืม อืม
ครับ พอห้าเซนเนี่ยก็ประมาณแค่นี้นะ ก็ดูจะปลอดภัยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
อ่า แต่โดยประเพณีเนี่ยก็จะถือว่าขั้น ขั้นบันไดเท่าไหร่
ค่ะ
ครึ่งขั้นของบันได
ครึ่งขั้น
ของ
บันไดมันเอ่อสิบแปดเซนใช่ไหมคะ
สิบเอ่อสิบหกเซน
สิบหกเซน
อ่า เพราะงั้นก็คือ ก็คือแปดเซน
แปดเซนอ๋อ
ครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้หรอก อ่า
อืม
อ่า แต่เกี่ยวกับว่าต้อง ต้องให้ต่ำ แต่ แต่ตรงที่บอกว่า อ่า ต่ำเท่ากับขั้นบันไดครึ่งขั้นเนี่ย อันนี้คือในทางปฏิบัติมักจะปฏิบัติแบบนี้
อื
แบบนี้
ม ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์